เหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ รุ่นนี้คือรุ่นเสาห้าบูชาครู หลวงปู่สำเร็จลุนเป็นเหรียญ ห่วงเชื่อม รุ่นแรกของหลวงปู่มหาศิลานะครับ จัดพุทธาภิเษก ใน อุโบสถของพระธาตุพนมนะครับในพระธาตุพนมนะครับ เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็มีคณาจารย์ต่างๆมาร่วมพุทธาภิเษก ของเหรียญนี้นะครับ ก็มียกตัวอย่างนะครับ ที่มาในงานพุทธาภิเษก ก็จะมีหลวงปู่หนูอินนะครับ หลวงปู่หา สุภโลนะครับ หลวงปู่เฮงวัดด่านช่องจอม หลวงปู่ล้อม วัดป่าเมตตาธรรมนะครับหลวงพ่อทองหลวงปู่ทองวัดบ้านไร่นะครับลูกศิษย์หลวงพ่อคูณ หลวงปู่เมียน กัลยาโนที่สร้างหุ่นพยนต์นะครับที่ บุรีรัมย์นะครับพระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับอันนี้ก็ จะเป็นสายหลวงปู่คำพันธ์นะครับผม เหรียญห่วงเชื่อม ที่จัดสร้างนี้ หลวงปู่มหาศิลาท่านพูดว่า มีพระอรหันต์มาเสกด้วยนะครับ หลวงปู่บอกให้ลูกศิษย์ เก็บคนละ1เหรียญนะครับเพราะว่าเหรียญนี้นะครับมีเทวดา คอยคุ้มครองคอยรักษา ถ้าหลวงปู่ไม่อยู่แล้วนะครับเทวดาก็จะคุ้มครองผู้ที่ครอบครองเหรียญนี้นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ ท่านเป็นผู้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับบารมีท่านสูงจิตอาคมท่านแก่กล้ามากนะครับ เหรียญของท่าน ขอได้นะครับ แค่เราไม่ผิดศีลธรรม ขนาดหลวงปู่จือ ที่ชัยภูมินะครับยังบอกลูกศิษย์ยังไล่ลูกศิษย์นะครับให้ไปกราบ หลวงปู่มหาศิลาเลยนะครับ เพราะว่าหลวงปู่มหาศิลาทางภาคอีสานนี้นะครับ ถือว่าไม่มีใครไม่รู้จักท่านนะครับและก็ความดังของท่าน ไม่ว่าจะประเทศไทยหรือ ทางเอเชียรู้จัก แล้วก็ดังไปถึงต่างประเทศนะครับ มาดูประวัติการสร้างเหรียญเสาห้าบูชาครู สำเร็จลุนนะครับ เหรียญห่วงเชื่อมจะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมทั้งหมดนะครับการสร้างนะครับเนื้อทองคำ สร้างแค่9เหรียญนะครับเนื้อเงินสร้าง99เหรียญ เนื้อเงินลงยาก็จะมีทำสีน้ำเงินแดงเขียว สร้างอย่างละ1เหรียญนะครับ ห่วงเชื่อมเนื้อเงินหน้ากากทองคำสร้าง29เหรียญนะครับ ต่อโค้ด9โค้ดนี่ แค่3เหรียญนะครับ ห่วงเชื่อมเนื้อเงินลงยาสีแดงสร้าง39เหรียญนะครับ ห่วงเชื่อมเนื้อเงินลงยาสีเขียวสร้าง39เหรียญนะครับ ห่วงเชื่อม เนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินสร้างแค่5เหรียญนะครับ ห่วงเชื่อม เนื้อสำริดสร้าง999เหรียญนะครับห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงสร้าง 1,999 เหรียญนะครับที่นำมาให้ชมนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับสร้าง 1,999 เหรียญหายากนะครับรีบเก็บเลยนะครับราคาพุ่งขึ้น ต่อเนื่องตอนนี้ ที่วัดน่าจะไม่มีแล้วนะครับ ราคาพุ่งแน่ๆครับ รีบหาเก็บกันได้เลยครับ
ฝากกดติดตามช่องที่อยู่ด้านบน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ